วันนี้ผมจะมาสอนทำเมนูเด็ดต้อนรับตรุษจีน เมนูที่ 15 ครับ บนโต๊ะอาหารวันตรุษจีนจะมีแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวคงไม่ไหว ลองมาทำยำผักโขมสูตรนี้ดูไหมครับ รสชาติเบาสบายปาก อร่อยสดชื่น เริ่มจากแช่วุ้นเส้น 2 ห่อในน้ำอุ่น ตอกไข่ไก่ 2 ฟอง ใส่แป้งมันผสมน้ำครึ่งช้อน คนให้เข้ากัน ทาน้ำมันบางๆในกระทะ เทไข่ลงไปใช้ไฟอ่อนทอดเป็นแผ่น พอสุกนำมาหั่นเป็นเส้นพักไว้ครับ พี่น้องครับ สำหรับผมแล้วแค่หัวใจดวงเดียวจากทุกคนก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว คลิปนี้รบกวนช่วยกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ เตรียมผักโขมราคาถูก ล้างสะอาด หั่นท่อน ต้มน้ำให้เดือด ลวกวุ้นเส้นกับแครอทก่อน จากนั้นใส่เกลือป่น 1 ช้อน และน้ำมันพืชเล็กน้อย เอาผักโขมลงไปลวก วิธีนี้ผักจะสีเขียวสวย ไม่เสียคุณค่าทางอาหาร ลวก 1 นาทีตักขึ้นน็อกน้ำเย็น บีบน้ำให้แห้งสนิท ใส่รวมกันในชาม ใส่ถั่วลิสงทอดลงไป เตรียมน้ำยำโดยใส่กระเทียมสับ พริกแห้ง งาขาวในถ้วย ราดน้ำมันร้อนๆให้หอมฟุ้ง เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ใส่ซอสยำรสเปรี้ยวเผ็ดสำเร็จรูปขวดนี้ลงไปครับ ยี่ห้อดังรสชาติดี มีติดบ้านไว้ช่วงตรุษจีนขวดเดียวเอาอยู่ เทใส่ลงไปแล้วใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ยำผักโขมสูตรเพจเข้าครัวทำกิน ทำแบบนี้